สวัสดีครับ พบพ้อกับผมยวนไทบ้านโคกครับ นำเสนอวิถีคนชนบทหาอยู่หากินตามฤดูกาลครับเนาะ ครับ กู้เบ็ดยามเบ็ดกันครับ ลุ้นกันได้หมานบ่ครับมื้อนี้เนาะ เบิ่งลังแรกกันครับ เมื่อคืนนี้ถืกปลาค่อเด้อลังเนี่ย มันคือปลา ปลาดุกครับ ปลาดุก ลังแรกคือปลาดุกครับ ลังแรกแหกหมาน เมื่อคืนนี้ผมก็มายามนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายนะครับ ถ้าถ่ายแล้วคลิปมันยาวโพด นี่ครับปลาดุกครับ ลังแรกครับ ไปครับ ลุ้นกันต่อ ลังนี้กันครับ ผมเห็นดินอยู่เนาะ ปลายังเอี่ยนเท่านั้นแหละ ยังบ่ตาย เห็นดินอยู่ โอ้ย โอ้ย คอน้อย โอ้ย หลุดแล้ว หลุดแล้ว อีหลุดแล้ว อีหลุดแล้ว ติดหน่อยเดียว เอ๊ะ ฝายทางนี้บ่มีเอี่ยนครับ เบิ่งแล้ว ยามมาหลายลังหญ้าเบิด แต่ว่าบ่ติดเอี่ยน แสดงว่าเป็นปลาน้อยกิน ปลาซิว ปลาปก ปลาอันกินติ โอ้ นี่ครับปลาค่อน้อยครับ นี่ แต้มสองครับ <laughs> ดุกตัวหนึ่ง ปลาค่อตัวหนึ่ง เอี่ยนยังบ่เจอเลยครับมื้อนี้ ลุ้นกันต่อครับ เอี่ยนครับ เอี่ยน กลับมาฮอดบ้านแล้วนะครับเนาะ เบิ่งผลงานกันครับ นี่ครับ ผลงานเมื่อคืนเนาะ ขาวครับเนี่ย ปลาปก โอ้ ในผลงานเมื่อเช้านี่ครับ โอ้ มีไฮไลท์ตัวนี้ เอี่ยนตัวนี้เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวครับผมมองมาก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันครับ ออกจากกระสังแล้วเนาะ ปลาดุก ปลาดุกมาตัวหนึ่ง เบ็ด นี่เป็นเอี่ยนนะครับ นี่ปลาค่อ ปลาค่อมันนี่สองตัว ปลาค่อน้อย ปลาค่อตัวบ่ใหญ่ เบิ่งเอี่ยนตัวนี้ครับพี่น้อง โอ้โห ไฮไลท์เลยตัวนี้ อู้ โอ้ ใหญ่จังเอี่ยนตัวเนี้ย <laughs> เบิ่งหัวมันนะ โอ้ <laughs> ครับ ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับเนาะ ผมยวนไทบ้านโคกก็คือเอี่ยมลาหาจากกันเลยครับ สวัสดีครับ